สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเข้าสู่นัดที่ สาม แล้วนะครับ เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับเชลซีนะครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับจะเตะกันในเย็นวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับเป็นคู่แรกเลย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งชาวบ้านเชลซีกันก่อนก็แล้วกันนะครับหลังจากที่ทำได้แค่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับกับคริสตัลพาเลซอย่างจืดชืดในนัดแรกนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาทางสิงห์บลูเนี่ยต้องบุกไปเยือนเวสต์แฮมนะครับแล้วก็โอ้โหโชว์ฟอร์มดุเลยเหมือนอัดอั้นอะไรบางอย่างนะครับถล่มเวสต์แฮมไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับเรียกว่าคาบ้านนะคาลอนดอนสเตเดียมเลยนะครับเกมนี้นะครับเชลซีได้รับข่าวร้ายก่อนเริ่มเกมเมื่อโคลพาลเมอร์ต้องถอนตัวในช่วงวอร์มอัพนะครับแล้วก็มีการตึงกล้ามเนื้อส่งผลให้ดาวรุ่งบราซิลอย่างเอสวีโอนะครับได้โอกาสลงตัวจริงแบบไม่คาดฝันนะครับแต่ก็พลาดตั้งแต่ต้นเกมทำเสียบอลจนถูกลงโทษเป็นประตูแรกของเวสต์แฮมตั้งแต่นาทีที่หกนะครับจากลูกยิงไกลสุดๆของลูคัสปาเกต้านะครับอย่างไรก็ตามนาทีที่ สิบห้า เชลซีตีเสมอทันทีนะครับ หนึ่งหนึ่ง จากลูกเตะมุมนะครับเป็นเปโดเนโตเปิดเข้ามามาร์คุกุเรยามุงเสยบอลเข้ากลางและเป็นจาเวโดหกต่อนาทีส่งบอลเข้าประตูอย่างเฉียบขาดนะครับและได้ประตูพลิกแซงจากเปโดเนโตนาทีที่ ยี่สิบสาม นะครับทัพสิงห์บลูก็เล่นด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมก่อนที่ เอส วี โอ จะโชว์เลี้ยงฝ่าแนวรับบอลให้เฟอร์นันเดสยิงจ่อๆนะครับเป็น สาม ประตูต่อเอ่อเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับนาทีที่ สามสิบสี่ เลย ครึ่งหลังนะครับเชลซีเนี่ยก็เล่นแบบค่อยๆต่อบอลนะครับแล้วก็มาได้เพิ่มอีก สอง ประตูรวดจากมอยเซส ไกเซโดนาทีที่ สี่สิบแปด และเทเวอร์เชโลบานาทีที่ ห้าสิบสอง นะครับกลายเป็นทีมเยือนเนี่ยเพียงทีมที่ สาม ในประวัติศาสตร์ที่ยิงได้ให้ลูกภายในชั่วโมงแรกของศึกลอนดอนดาร์บี้ในพรีเมียร์ลีกด้วยต่อจากสเปอร์นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด พบกับวิมเบิลดันแล้วก็อาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับตลอดครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเชลซีเล่นไปตามเสียงเชียร์นะของแฟนทีมเยือนโดยมาเร่งเกมแล้วก็ค่อยประคองเกมไปนะครับปิดฉากด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งเทียบเท่ากับชัยชนะที่มีผลต่างประตูมากที่สุดของเชลซีที่เคยทำได้ในการบุกมาเยือนเวสต์แฮมด้วยนะครับหลังจบเกมนะครับเอนโซ มาเรสกาให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Sport ว่าผมเนี่ยมีความสุขนะกับการแข่งขันวันนี้รวมถึงสัปดาห์ที่แล้วด้วยผมมองว่าฟอร์มการเล่นดีมากแม้ว่าก่อนเกมเราจะยังยิงไม่ได้แต่คืนนี้เรายิงได้ถึง ห้า ประตูเช่นกันพูดถึงโคพาเมอร์ในช่วงสี่วันที่ผ่านมาเขาไม่ได้ฟิตเต็มร้อยระหว่างการวอร์มอัพก็รู้สึกเจ็บเล็กน้อยและเราไม่อยากเสี่ยงพูดถึง เอส อาร์ วี โอ นะครับยังต้องปรับตัวต้องผ่านการทำนะครับการผิดพลาดหลายครั้งเพื่อให้เข้าใจพรีเมียร์ลีกแตกต่างจากบราซิลมากแค่ไหนเราเสียประตูหลังจากที่เขาพยายามเล่นลูกเหนือชั้นซึ่งต้องเรียนรู้และเขาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับมุมมองต่อความสำเร็จล่าสุดนะครับก็มาริสกาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากผมคิดว่าคงไม่มีใครคาดฝันผลลัพธ์จะออกมาแบบนี้ทั้งการคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแชมป์สโมสรโลกและจบท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกเราทำมันได้สำเร็จทำไมลิสเจมส์ถึงไม่ออกสตาร์ทนะครับมาริสกาก็บอกว่าลิสคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของเรานะว่าอยากให้เขาลงเล่นทุกเกมแต่เรามีนักเตะมากกว่าเรามีฟูลแบ็กที่ดีสองคนเราจะใช้พวกเขาทั้งคู่ตามความเหมาะสมนะครับมาร์คูเรย่านะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตนะครับบอกว่าเราเนี่ยเริ่มต้นเกมแบบเชื่องช้าไปหน่อยตอบสนอง ของทีมถือว่าดีมากๆ เราแสดงให้เห็นถึงพลังงานที่ยอดเยี่ยม เราต้องเล่นฟุตบอลที่ดี แล้วผลการแข่งขันคืนนี้ก็ดีมากนะครับ เกี่ยวกับการเสียโคลพาลเมอร์ในช่วงวอร์มอัพนะครับ ทางมาร์คคูเรก็บอกว่ามันยากนะ เราต้องซ้อมมาอีกแบบหนึ่ง ต้องเปลี่ยนแผนอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเอสวีโอเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากในเกมนี้ ซึ่งสำคัญมากเพราะเรามีทีมที่แข็งแกร่ง ทุกคนพร้อมลงเล่นตลอดเวลา และเราดีใจที่แสดงให้เห็นว่าเรามีทีมที่ดีจริงๆ ผมเชื่อว่าเรามีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยม และหวังว่าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของเชลซีนะครับมีเพิ่มล่าสุดคือโคลพาลเมอร์นะครับส่วนที่เจ็บอยู่แล้วก่อนแล้วก็จะมีเลเวโควิลเจ็บยาวกลับมาอีกทีก็เมษาปีหน้าเลยนะครับเลโมลาเวียโอ้โหอันนี้เจ็บออดๆแอดนะโอมริเคลิแมนและโบโนบาดิชิลนะครับสำหรับข่าวตลาดนักเตะของเชลซีนะครับนักเตะที่ย้ายออกคนล่าสุดคือคานิชูเมกานะครับไปดอร์ทมุนด์ค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรและมีข่าวว่าสโมสรโรม่าสนใจทาริกจอร์จปีกซ้ายวัย สิบเก้า ปีของเชลซีด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดตนะครับของทางฝั่งเชลซีนะครับแฟนๆเชลซีเนี่ยแหมรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับว่าตอนนี้ฟอร์มดีเหมือนกันนะมีโอกาสลุ้นแชมป์เหมือนกันนะครับในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ ไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนฟูแล่มกันบ้างนะครับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเนี่ยครับมีคิวต้องเตะคาราบาวครับรอบสองกับบริสตอลซิตี้ในคืนวันพุธนะครับและจะได้พักเพียงสองวันก็ต้องมาเตะเปิดหัวกับทางเชลซีนะครับในพรีเมียร์ลีกนัดที่สามแล้วนะครับซึ่งณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับยังไม่ทราบผลการแข่งขันนะต้องบอกอย่างเงี้ยนะครับทางด้านมาโกซินวานะครับกุนซือฟูแล่มเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่ควรถูกตัดสินผลงานเร็วเกินไปนะครับจนกว่าจะผ่านพ้นโปรแกรมทีมชาติเดือนหน้านะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะได้รู้ชัดเจนว่านักเตะคนใดจะอยู่ต่อกับทีมนะครับหรือจะสามารถเซ็นใครมาเพิ่มได้นะครับคือฟูแล่มเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างใช้เงินนะครับอย่างจำกัดจำเขี่ยนะครับการเลือกตัวผู้เล่นเข้ามาแต่ละคนเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นตัวผู้เล่นที่นะครับเหมาะกับระบบทีมนะครับเน้นความสามารถที่นะครับทางมาโกซินวาเนี่ยวางแท็กติกไว้มากกว่าด้วยนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือจะได้คำตอบเดี๋ยวนี้ว่านะครับจะได้นักเตะใหม่สามรายที่เรียกร้องไปตลอดซัมเมอร์หรือไม่นะครับหลังจากที่ตอนนี้ฟูลแลมยังไม่ได้เสริมใครเลยนอกจากในในทวารสำรองอย่างเบนจามินแลงนะครับผลงานในลีกนัดแรกบุกไปเสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง ถือว่าทำได้ไม่เลวนักนะครับล่าสุดรับมือแมนยูในบ้านนะครับซึ่งมาโกซิวาวางหมาก สามห้าหนึ่งหนึ่ง รับมือกับรูเบนอโมริมนะครับเพราะว่าทางอโมริมเนี่ยเล่นในระบบนะครับ สามสี่สองหนึ่ง นะครับกุนซือฟูแล่มเลือกปรับระบบให้เหมือนกับแมนยูโดยตั้งรับแบบ mid block และให้กองหลังหนึ่งคนใน line back four นะครับกระโดดขึ้นมาตัดเกมรุกนะครับแนวทางนี้ช่วยปิดพื้นที่อันตรายได้ดีโดยเฉพาะการวิ่งการที่วิงแบ็กอย่างทิโมธีกัสตันเย่และไลอันชัตยงเนี่ยขึ้นมาดวลตรงๆกับแนวรุกในฝั่งของยูไนเต็ดอย่างเมสันเมาท์และไบรอันเอโบโมด้วยนะครับส่วนหน้าชาวบราซิลเรโกมูนิสถูกส่งสนามเป็นตัวจริงในเกมล่าสุดนะครับตอบแทนที่ยิงนะครับนัดที่แล้วด้วยนะครับได้รับความไว้วางใจนะครับจากทางโกซินวาเลยนะครับและมีข่าวว่ามีความสนใจจากทางอาตาลันตาในลีกการโชว์ช่วยอาร์และลีกยูไนเต็ดในอังกฤษขณะที่อเล็กซ์เปเรล่าอดีตกองกลางแมนยูเนี่ยไม่มีชื่อในทีมเลยส่งผลให้เกมรุกของฟูลแลมเนี่ยดูขาดความสร้างสรรค์ในครึ่งแรกไปสักเล็กน้อยนะครับ ยูไนเต็ดนะครับมีโอกาสขึ้นนำเมื่อผู้ตัดสินให้จุดโทษจังหวะที่คาวินบัสซี่ทำฟาวล์ใส่เมสันเมาส์นะครับมีการกระชากลงไปในจังหวะนะครับเปิดลูกเตะมุมเข้าไปนะครับ วี อาร์ ตรวจสอบนะครับแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นจุดโทษแน่นอนนะครับแต่บรูโน่ แฟร์นันด์นะครับกลับยิงข้ามคานนะครับตลอดทั้งเกมเนี่ยทั้งสองทีมมีโอกาสมากมายแต่ต่างฝ่ายต่างต้องพึ่งพาฝีมือของผู้รักษาประตูนะครับเบเลโนเซฟสำคัญหลายครั้งนะครับถ้าลูกยิงของทางมาตุคุนยาและอามัดเยโรด้วยนะครับขณะที่อาตายเบนเยียนะครับในทวารยูไนเต็ดก็ไปเสียโอกาสของจอร์จคิงและอิวบีได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับครึ่งหลังยูไนเต็ดเนี่ยมาได้ประตูนำนาทีที่ ห้าสิบเก้า จากลูกโหม่งของโยโรนะครับที่ที่ฉลับหลังมูนิสนะครับเปลี่ยนทางเข้าประตูไปนะครับฟูแล่มโอ้โหพอเสียประตูไปแก้เกมเลยครับก็นะครับส่งทางเอมิล สมิธโรลงมานะครับและเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเนี่ยนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับเอมิล สมิธโรเติมเกมจากแนวลึกก่อนแปบอลผ่านนะครับทางบายินเดียเข้าไปนะครับจากลูกเปิดของอเล็กซ์ อิโวบีด้วยนะครับจบเกมฟูแล่มตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนนทำให้แมนยูจบสถิตินะครับที่มาชนะที่นี่โอ้ตลอดแบบฤดูกาลนะครับกลายเป็นว่าฤดูกาลนี้นะครับทำได้นะครับมาโกซิวาไม่แพ้ในบ้านนะครับแล้วก็เปิดใจกับทาง บี บี ซี ว่าด้วยนะครับมาโกซิวาบอกว่าภูมิใจกับนักเตะและภูมิใจกับแฟนบอลภูมิใจกับสโมสรของเราบางครั้งสีหน้านะครับก็สื่อได้มากกว่าคำพูดมันเป็นเกมที่สูสียูไนเต็ดเริ่มต้นได้ดีกว่าเราเราแพ้ในการดวลหลายครั้งทั้งบอลแรกและบอลสองพวกเขาเนี่ยมีโอกาสชัดเจนมากมาดิคุณย่าสองครั้งส่วนเรามีโอกาสจากจอร์จคิงเช่นกันนะครับโอ้จอร์จคิงนี่จับตามองนะดาวรุ่งวัยสิบแปดปีนะครับจากช่วงนาทีที่ ยี่สิบห้าเป็นต้นไปในครึ่งแรกเราเริ่มสร้างเกมได้ดีตามแบบที่เราต้องการเพียงแต่เราควรจะเฉียบคมกว่านั้น สิ่งที่ผมพอใจคือปฏิกิริยาของทีมนักเตะลงมาเป็นสำรองและสร้างผลกระทบกับทีมอย่างมากเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วมาสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันความมุ่งมั่นของนักเตะผมยินดีกับพวกเขามากนะสิ่งนี้พูดแทนตัวผู้เล่นได้อย่างดี กว่าเพราะหากคุณไม่มีเตะที่มี character และทัศนคติที่ถูกต้องคุณจะไม่มีทางทำได้เลยนะครับ เกี่ยวกับในส่วนของเอมิล สมิธโลนะครับยิงประตูตีเสมอได้ในเก้าสิบสี่วินาทีหลังลงสนามเนี่ยตอนนี้สี่จากหกประตูยิงได้เร็วที่สุดในตัวสำรองพรีเมียร์ลีกนะครับถือว่ามาจากนักเตะฟูแล่มด้วยเช่นกันนะครับ เกี่ยวกับตลาดนักเตะนะครับแม้ จะชื่นชมลูกทีมแต่เรายังมีขุมกำลังไม่เพียงพอหลายตำแหน่งนะครับมาโกซิวาบอกนะครับผมเคยบอกก่อนเกมแล้วว่าแผนที่เราไว้ไม่เป็นไปตามที่คิดเรามีการต้องทำอีกมากนักเตะต้องการแข่งขันไม่ได้ทีมเพื่อยกระดับตัวเองนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของฟูแล่มตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมา เก้าสิบสาม ครั้ง เชลซีชนะ ห้าสิบสาม ฟูแล่มชนะ สิบสาม เสมอไป ยี่สิบเจ็ด นะครับล่าสุดเจอกันในลีกฤดูกาลที่แล้วเชลซีแพ้คาบ้านที่สนามแห่งนี้ สองหนึ่ง และฟูแล่มนะครับก็แพ้เชลซีคาบ้านเช่นกัน สองหนึ่ง นะครับเชลซีไม่แพ้ใครในลีกสิบเกมหลังสุดส่วนฟูแล่มก็ไม่แพ้ใครในห้านัดหลังสุดด้วยเช่นกันนะครับเชลซีไม่แพ้ใครในบ้านเจ็ดเกมหลังสุดถ้าเชลซีนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านโอกาสชนะ แปดสิ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เชลซีมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า ประตูต่อนัดนะครับ ส่วนฟูแล่มมีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับ เชลซีก็เป็นเจ้าเปโดรนะครับกองหน้าทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสาม ปีนัดที่แล้วโชว์ฟอร์มดุยิงหนึ่งจ่ายสองนะครับในเกมที่ถล่มเวสต์แฮม ห้าหนึ่ง ต่อย้ำความเป็นกองหน้าหมายเลขหนึ่งของทีมนะครับสถิติในการเจอกับฟูแล่มเจอกันมา สาม ครั้งยิงไปหนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์ด้วยนะครับถือว่าตอนนี้โอ้เป็นหน้าเป้าตัวหลักของทีมเลยทีเดียวนะครับ ฟูแล่มนะครับก็เป็นอเล็กซ์อิโวบี้นะครับปีกซ้ายวัย ยี่สิบเก้า ปีทีมชาติไนจีเรียนะครับเล่นมาหลายทีมนะครับทั้งเอเวอร์ตันอาร์เซนอลและมาจบที่ฟูแล่มนะครับตอนนี้ได้หนึ่งแอสซิสต์แล้วในนัดที่แล้วนะครับมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่เฉียบคมนะครับจ่ายบอลสั้นบอลยาวรวมถึงการจ่ายบอลทะลุช่องอย่างแม่นยำนะครับสถิติในการเจอกับทางเชลซีเจอกันแล้ว สิบเก้า ครั้งนะโอ้โหเยอะมากนะยิงไปสามประตูนะครับนักเตะนะครับที่ สิบเอ็ด ตัวจริงนะที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นกับในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งเชลซีก่อนนะครับนัดที่แล้วโคลพาลเมอร์เจ็บกระทันหันแต่นักเตะที่เหลือก็ทำหน้าที่ได้ดีและไหลลื่นจนสามารถถล่มเวสต์แฮมได้ ห้าหนึ่ง นะครับบรรดานักเตะใหม่ๆก็มั่นใจขึ้นในเกมนี้นะก็อาจจะใช้นักเตะชุดเดิมในเกมนี้นะครับมาแบบยกชุดเลยนะครับซึ่งเชลซีเนี่ยนะครับสูตรง่ายๆเลยนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไม่ต่างไปจากนี้แน่นอนอยู่ที่ว่าจะจับใครมากกว่านะครับโหนักเตะเนี่ยเต็มทีมเลยนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะแบ่งกันเล่นยังไงนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับมือหนึ่งโรเบิร์ตซันเชสกองหลังสี่คนแม็กแบ็คขวาใช้มาโลกุสโตเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนเป็นเทเวอร์โชโรบากับโตชินอเดเรบาโยนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นมาร์คกูคูเรยานะครับเชลซีก็จะมีปัญหาในส่วนของเซนเตอร์แบ็คที่เจ็บกันอยู่หลายคนนะครับกลางรับสองคนนะครับเอนโซฟอร์นันเดสกับมอยเซสไกเซโดนะครับกลางรับไปแล้วก็เป็นกลางรุกบ้างนะครับสามคนทางขวาใช้เอสวีโอตรงกลางจอเบโดปีกซ้ายเป็นเปโดเนโตนะครับก็ถอยจอเบโดมาเล่นนะครับตัวรุกแทนเนาะแล้วเอสวีโอฟอร์มดีก็ให้ไปยืนปีกขวานะครับหน้าเป้าเป็นเลียมดีแลบนะครับ ในส่วนของทางเชลซีไปแล้วนะครับก็แฟนเชลซีคิดเห็นว่าไงนะครับในส่วนของการจัดตัวประมาณนี้นะครับนี่เป็นการคาดการณ์จากจากทางสื่อนะสื่อต่างประเทศนะครับฟูแล่มกันบ้างนะครับฟูแล่มเนี่ยก็จะเสียเปรียบกว่าตรงที่มีเกมกลางสัปดาห์กับบริสตอลซิตี้นะครับต้องใช้ตัวสำรองผสมตัวจริงลงนะครับยังไม่ทราบผลณวันที่ผมอัดคลิปนะครับทางมาโกซินวาจะใช้ตัวสำรองกับทีมจากแชมเปี้ยนชิพนะครับเพื่อเอาตัวจริงมาเน้นในลีกมากกว่านะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สอง สาม หนึ่ง เช่นกันผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับเหนียวเหมือนกันนะไบเลโน่นะครับกองหลังสี่คนแบ็คขวาเคนนี่เตเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟโยเคมเดสันกับคาวินบัสซี่นะครับแบ็คซ้ายเป็นไรอันเซเซยงนะครับก็ทางไอโทเรียเบสันเนี่ยยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตอยู่นะครับยังไม่สามารถเล่นได้เต็มร้อยนะครับกลางรับสองคนใช้เซเดอร์เบิร์กกับซาซาลูคิดนะครับน่าสนใจนะคู่นี้ถือว่ายืนได้ดีนะครับตัวรุกสามคนทางขวาดามาเตาเล่ตรงกลางจอร์จคิงดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีที่ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับสิบแปดย่างสิบเก้านะปีกซ้ายเป็นอเล็กซ์อีโวบีหน้าเก้าหน้าเป้านะครับเป็นโรดิโกมูนิสนั่นเองนะครับ ก็ทัศนะนัดนี้นะครับมองว่าเชลซีกลับมาเล่นในบ้านนะครับแล้วก็สถิติเจอกับฟูแล่มถือว่าโอเคนะเออดีกว่านะครับแล้วก็นัดที่แล้วนะครับถล่มเวสต์แฮมมา ห้าหนึ่ง สุดศึกลอนดอนดาร์บี้อันนี้ก็เป็นลอนดอนดาร์บี้เช่นกันนะครับแต่มีโอกาสชนะมากกว่าด้วยนะครับขออนุญาตทายผลนะครับนัดนี้นะครับทางเชลซีจะสามารถเอาชนะฟูแล่มได้ไม่ยากนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับ หากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ทัวร์ดูบอลแดงเดือดกับเพจไปดูบอลเที่ยว สอง เมืองลิเวอร์พูลและลอนดอน สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด แปด วัน ห้า คืน พิเศษสุดๆเลยนะครับ มีโอกาสได้ดูถึง สอง คู่นะครับ นอกจากแดงเดือดแล้วเนี่ย เรายังไปดูคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับ เรียกได้ว่านะครับไปดูทีมของอาร์เน สล็อตชุดใหม่และทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาชุดใหม่กันทั้ง สอง ทีมเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับเราจะไปทัวร์กันถึง สาม สนามนะครับแอนฟิลด์โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับและไปที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับในกรุงลอนดอนด้วยนะครับโอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะครับทีนี้ ดูบอลจบแล้วนะครับเราจะไปช้อปปิ้งจุใจเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งที่ Cheshire Oaks Design Outlet นะครับและย่านช้อปปิ้งหรูใจกลางลอนดอนอย่างถนนออกฟอร์ดและห้างแฮร์รอดด้วยนะครับ ราคาแพ็กเกจนะครับและพิเศษสุดนะครับเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อย่าลืมเที่ยว สอง เมือง ทัวร์ สาม สนาม และไม่รวมช้อปปิ้งอีกด้วยนะครับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับ โดยสายการบินเอมิเรตสนใจสอบถามและจองทัวร์นะครับได้ที่ ไลน์ at gotostadiums ได้เลยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเราเองเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์นะครับถึงแม้เราจะไม่ใช่อินฟลูแต่ไปกับเราใจฟูแน่นอนนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ